千古纵心愿，执手共对。
เช่นนั้นพี่สามจะทำยังไงต่อ
เช่นนั้นข้าก็เป็นวัวคลั่งซะก่อน
ฮะ
นี่ก็ดึกมากแล้วข้าส่งเจ้ากลับบ้านก่อน
อ๋อ ไม่ต้องหรอก ชิงฉุยกำลังรอข้าอยู่ข้างนอก ข้าขอตัวก่อน
ระยะนี้เจ้าดูเหมือนหลบหน้าข้าอยู่ตลอดเลย
เปล่า เปล่าสักหน่อย ข้าแค่คิดว่า เราสองคนไม่ได้เป็นพี่น้องกันแล้ว เราคงทำเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้
一手不跟随，山雨心，心却难为。念这般滋味，让念相飞。
เช่นนั้นแม่นางเว้ย
何为一此生，同父自毁。
ข้าส่งเจ้ากลับบ้านได้หรือไม่
你以为双双飞飞。
พี่สาม พรุ่งนี้ท่านต้องไปรับตำแหน่งแล้ว จะทำอะไรก็ต้องระวังหน่อยนะ
ข้าเข้าใจ แวดวงขุนนางเสมือนสนามรบเกรงว่าต่อไปจะมีหลายอย่างที่ไม่เป็นตามที่ข้าหวัง
ข้าไม่อยากให้ท่านเป็นวัวคลั่งอะไรนั่น ข้าขอเพียงให้ท่านแข็งแรงปลอดภัยก็พอ
อีหนิง หากวันหน้าข้าจำต้อง ทำในสิ่งที่ต้องขัดต่อใจ ทุกคนต่างไม่เชื่อข้าเจ้าเชื่อข้าหรือไม่
เชื่อแน่นอน พี่สามทำเรื่องอะไร ล้วนมีความคิดของตัวเอง
ข้าได้ยินว่าทุกสามถึงห้าวันอิงกัวกงจะให้คนจำนวนหนึ่งมาส่งของ ยังหวังว่าเจ้าจะกลับไปจวนอิงกัวกงในเร็ววัน
อืม เขาดีต่อข้ามาก แต่ข้ามีความคิดของตนเอง อยากใช้ความพยายามของตนเอง ทดลองดู พุ่งชนดู
แต่ข้าเคยบอกแล้ว อีหนิง
宿命何为？
ข้าจะปกป้องเจ้าตลอดไป ชาตินี้จะดีกับเจ้าคนเดียว นี่ไม่ใช่การพูดไปเรื่อยเปื่อย
ดึกแล้ว ข้าก็ถึงแล้ว
ได้ รีบกลับไปพักเถอะ
此生的一人已不悔，一双望两人归，独盼望此生双双对。